ด้วยความที่นอนอิ่มไวแล้วโอ้โห ปวดฉี่มาฉี่เร็วปรื๊บปรื๊บปรื๊บอ่าเรียบร้อย หิวด้วยทำอะไรกินดีวะทานมื้อเช้า นี่ทานบอกแล้วว่าปรุงอาหารนะฮะมีอะไรที่เราสามารถทำได้เพิ่มไหม อันนี้คืออะไรวะขนมปังโหระพากรอบเฮ้ยน่าลองรับประทานนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะกาแฟเน่าอีกแล้ว เดี๋ยวเราทำอาหารเสร็จก่อนทักษะอาหารเราเพิ่มขึ้นแล้วทำสปาเกตตี้ได้แล้วนะฮะเยี่ยมยอดมารับประทานนะครับผม ขนมปังโหระพากรอบมาได้เวลาเตรียมตัวนะครับผมไปพักร้อนกันดีกว่านี่ไปกับใครดีวะ ชวนบอนนี่ไปดีไหมเรายังไม่ค่อยสนิทกับใครมากเลยเนาะ ไอเนี่ยอยากรู้ว่าเขาเป็นใครวะชวนไปไหมจะไปด้วยไหม นายอยากไปกับเราไหมสำหรับเช่านะครับเดี๋ยวนะอันนี้มันสองหนึ่งหกต่อวันอันนี้สองอันนี้หกศูนย์สองต่อวัน อันนี้สองห้องนอน อันนี้มีห้องนอนเดียวเออเอาห้องนี้แหละ เรายังไม่รู้จักกันมากสักเท่าไหร่มาสองวันแล้วกัน หนึ่งพันค่าเท่ากับค่าจ้างเลยนี่มาแล้วครับบังกะโลกลางป่า นี่คือบังกะโลกลางป่าของเรานะครับที่เราเช่านะครับค่าเช่าสองคืนก็เท่ากับค่าจ้างที่เราได้เมื่อกี้เนี่ย อันนี้มันเป็นใครวะเราต้องเห็นนี่ปฏิทินมีอะไรบ้าง วันเกิดเรา คืนจันทร์เพ็ญ วันวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมโอ้ท้ายสัปดาห์นท้ายเดือน ยินดีต้อนรับสู่ป่าลึกนะฮะเจนต้องหาไอเทมที่จำเป็นในการผจญภัยนะครับสเปรย์นี่ซื้อได้ที่ไหนมั่งวะมีห้องนอนสองห้องใช่ไหมผู้ชายนอนข้างล่างเลยเราเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเรานอนข้างบนนะครับเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันก่อนตอนนี้ เขาใส่มาสคอตแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร มันมีให้ซื้ออะไรป่ะแต่ผมขอดูเปลี่ยนสัญญาข้อตกลงแล้วอาชีพฟรีแลนซ์ตรวจโซเชียลมีเดียดูโซเชียลมีเดียก่อนมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือเปล่าดูซิมีอะไรไหมโซเชียลมีเดียไม่มีอะไรเลย มุมกล้องถ่ายภาพเพิ่มเรื่องราวลงในชิมสตาแกรมอ่าลง ไอ จี หน่อย เรามาเที่ยวนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามสิบสองคนแล้ว เยี่ยมนะครับ ชุดในแต่ละโอกาสเราต้องอัพไอ้นี่ไป <laughs> ต้องอัพนะครับต้องอัพโซเชียลด้วยนะครับทัวร์แบบวิดีโอเชิญมานานเลี้ยงส่งข้อความว่ามีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเพิ่งเห็น เฟี้ยวมากบ้านเราก็มี <laughs> ขิงซะหน่อย อืมชายเวลาพักร้อนโทรเรียกนักดับเพลิงจะส่งเรียกใช้บริการ ดูสิมีอะไรบ้างพี่เลี้ยงเด็ก เราต้องไปหานะครับเดี๋ยวผมเดินทางดีกว่า ไปด้วยกันเลย Angel Angel ชื่อผู้หญิงผู้ชายต้องหาอันนี้บาร์อันนี้พิพิธภัณฑ์ สำหรับเช่าอันนี้เป็นที่เช่านี่ ป้ายประกาศและนำทางนะครับอุทยานแห่งชาติน่าจะเข้าป่าได้ เรามาบาร์ดีไหม ไม่รู้ว่าบาร์มีอะไรขายหรือเปล่ามามะ โว้แคนติน่าเอลเบอร์ ไม่รู้บ้านอะไรอะมอง นี่เป็นศึกษาวัฒนธรรมนะครับผมเฮ้ยทำไมยังใส่ชุดนี้อยู่เลยอะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุด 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 หิวเหรอ เดี๋ยวผมขอสำรวจนะครับ พื้นที่นี้ก่อนนะฮะ โอ้ย อารมณ์เหมือนแบบว่า เหมือนเม็กซิโกเลยวะ นะฮะ วัฒนธรรมที่นี่ นี่ทำอะไรได้บ้างตรงเนี้ย สวยมากเลยตรงเนี้ยครับ นั่งได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มองไกลนึกว่าไก่ รอบๆนอกนี้มีอะไรบ้าง โหมันเป็นหมู่บ้านนะเนี่ย สวยมากเลยอะ สิ่งที่ผมหาคืออยากจะขุดสมบัตินะครับ โอ้นี่ไงตรงนี้เป็นแบบ เฮ้ยมีน้ำตกตรงนี้นะครับเอ้ยน่ามาตรงนี้ว่ะ มันอยู่ตรงไหนอะอยู่ใกล้ๆเราเองเนี่ย เราสามารถไปได้นะครับ โอ้นี่คือร้านค้า เอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นนะ ใช่ไหมร้านอาหารปะสั่งอาหารนะครับ สั่งอะไรได้บ้าง สั่งเครื่องดื่ม โอ้ยมีได้ย่างนะครับผม เป็นอาหารพื้นท้องถิ่นนะ อาหารพื้นถิ่น สั่งเครื่องดื่มได้ด้วย อุ้ยอาเกลียซอสเอสพุนมานมร้อนโว้ มีแต่คำที่ไม่รู้จักนะครับ เป็นอาหารพื้นเมือง แสดงช่องเก็บของ อันนี้คืออะไรวะ เอามาขายเหรอ แสดงช่องเก็บของ เริ่มการขายริมทาง อ๋อ เอาของมาขายได้ อันนี้เขาเอาของมาขายนะครับ ตรงนี้มันเป็น เป็นที่วางขายของเหรอ เจ๋งจังเลย ในตึก อ๋อ ในตึกเป็นบาร์นะครับ นี่ไง มีบาร์ด้วย เรามาหาอะไรกินดิ ชงเครื่องดื่ม สั่งอาหาร สั่งเครื่องดื่มดีกว่า ขอเป็นเหล้าปั่นผลไม้ เอานี่ดีกว่า พัน อยากกินว่ะ นี่ มาบาร์ก็ต้องมาสั่งเครื่องดื่มสิจ๊ะ จะพลาดได้อย่างไรกัน นี่ ดื่มด่ำบรรยากาศนะครับผมได้คุยกับชาวพื้นเมืองด้วย ข้างนอกนี้น่าจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนเป็นชั้นธรรมดาโอ้เป็นทางขึ้นมาอุ้ยกลิ่นอายแบบอารมณ์โบราณโบราณเลยนะครับ คุยกับเพื่อนๆไป เมื่อกี้คืออะไรวะ เห็ดคุณภาพปกติ ทำไมมีรูปหัวใจด้วย พูดคุยกัน ดื่ม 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 สดชื่นจังเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อุ้ย นี่ไงคุณป้าคนนี้เป็นคนทำเครื่องดื่มให้เรารับประทานนะครับ สุดยอดเลย คุยไปครับ คุยคุยไป เพื่อนเราไปไหนหรอวะ Angel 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 ไปไหนวะ Angel อยากถามว่าอยากถามเกี่ยวกับเมืองเนี้ย เดี๋ยวผมขอมาคุยกับป้าเขา มีกีตาร์โปร่งขายด้วยนะครับ ซื้อวัตถุมาสำรวจ โคมไฟสภาพอากาศโบราณคดีวิทยาโต๊ะสำรวจพกพานะฮะ อะไรอ่ะ เส้นทางรัก บอมบาร์เดียนประกอบใหม่โดยหุ่นยนต์ ยังดีกว่า มีอะไรอีกอ่ะคนเนี้ย เช็คอินที่พาโนมา ลองมาไหม ลองมาไหม เอ้า พอเรามาปุ๊บป้าไป ไปก็ได้ พอเราจะไปหรือป้าเดินมาหาเราวะ มีอะไรให้สำรวจเยอะๆเลย ไม่ ผมอยากมานี่ อยากมาพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ครับ ไปดิ มอร์ทิเมอร์ใครไม่รู้ แองเจิลไปไหนวะ แองเจิลหนีกลับบ้านไปแล้ว พิพิธภัณฑ์โบราณคดีอารัม นี่ฮะ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีแล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะเหลือเราคนเดียวนะครับเนี่ย นี่เป็นโบราณคดี โบราณสถาน น้ำ ไม่มีอะไรเหรอข้างในเป็นอะไรอ่ะ มีคนด้วยนะเนี่ย อ๋อเป็นเหมือนแบบว่า ของสะสมเหรอ ปรับปิดไฟมองของสะสม แผ่นหินสลัก อ๋อสามารถสลักหินได้ด้วย ชม ชมได้หลายอันเลย ก็ชมได้ ตั้งชื่อเล่นได้ไหมเล่นได้ปะ หรือไม่ควรไปหยิบไปจับวะเดี๋ยว ผมอยากรู้ว่ามันเล่นได้ไหม เฮ้ยเอ้าหยิบมาเล่นได้เฉย หรือมันไม่ควรวะ มองของสะสม เอาไปวางไว้ที่เดิมไม่ได้ด้วยเขียนโปรแกรมมาเขียนโปรแกรมโชว์ไหม มาเจาะระบบโชว์ปะล่ะระหว่างทุกคนที่กำลังคุยกันอยู่เราก็มานั่งเจาะระบบนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมว่าเราต้องไปเข้าป่ากันดีกว่าวะ คือเนี่ยตรงพวกนี้เราจะไปได้ยังไงวะ หรือว่าเราต้องมี skill อะไรบางอย่างปลดล็อกพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ผมว่าเนี่ยมันต้องไปทะลุตรงนั้นได้ เราต้องมาที่นี่ อุทยาน เพื่อนๆไปด้วยกันเยอะๆมามาให้หมดมา ไปตะลุยป่าด้วยกันมามาเพื่อนๆแต่ว่าเราอยากขับถ่ายวะมีห้องน้ำนี่ใช่ไหมนี่มีห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อนพวกนายให้ผู้หญิงนำเลยปะล่ะท่องเที่ยวประกาศแจ้งเตือนพิษอ่านรายการสิ่งของที่ต้องเตรียม มีแมลงแล้วเหรอในห้องน้ำ ตรวจสอบนักขายของในตลาดซื้อวันนี้มีไอเทมช่วยเหลืออะไรบ้างนักขายของในตลาดซื้อขาย ท่องเที่ยวไปดิคือในตลาดนี่แหละเราควรจะซื้อของกันไหม คือหาของที่ควรใช้ก่อนดีกว่า ก็คือที่เราไปเมื่อกี้แหละ กลับมาที่ตลาดให้อีกรอบหนึ่ง เราต้องมีของที่มันจำเป็นวะทำความสะอาดโต๊ะได้ไหม เริ่มการขาย เนี่ยคนเนี้ยเขามีอะไรไหมให้เราซื้อไหม แนะนำตัวอย่างตลกดิ สวัสดีจ้า ต่อราคาได้ไหมโอ้ยลดราคาไม่ได้หรอ เนี่ยคนเนี้ยอ๋อนี่คือเราต้องซื้อปะ มานอนดีกว่า นอนข้างบน อ๋อเพื่อนหรือนี่เอ้ย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แองเจิลใช่ไหมแองเจิลใช่ไหมผู้ชายนะครับ ผู้ชายผู้หญิงวะผู้ชายดิถอดเสื้อเล่นน้ำ โอเคเราเห็นหน้าค่าตาเขาแหละ เฮ้ยก็ได้อยู่นะโอ้ได้เห็นหน้าตาชัดๆแล้วทำอะไรแปลกๆอยู่คนเดียว เฮ้ย ไม่รู้อะนอนดีกว่าได้แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วครับผม หิว มาเดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้นะมาทำกินอาหารกัน ขนมปังแล้วกันมานี่รับประทานอาหารครับ
Yabasani. Karamusti. By
ดีนะมากับเพื่อนก็คุยกับเพื่อนก่อนแต่ว่าไม่ชอบเพลงนี้แล้วเปลี่ยนได้ปรับสถานี
Gibbs.
เอาเป็น ฮิปฮอปฮิปฮอปนี่มา เออเราชอบดนตรีฮิปฮอปนะครับฮิปฮอปพวกป๊อปพวกอะไรเงี้ยชอบ
Ini oh.
ทำอะไรอ่ะ
Uh, Tinoba Pimi.
อ๋อ มีตุ๊กตาให้เล่นด้วยเหรอชอบ เล่นตุ๊กตาตีห้านะครับ
Dishmusi must.
มาเดี๋ยวเราจะเตรียมตัว อาบน้ำนะครับแล้วจะออกไปเดินป่ากันครับอ่า อาบน้ำก่อนเตรียมตัวไปเดินป่าครับผมมา เริ่มนะครับ ไปกันเยอะๆไปกันเยอะมามาให้หมดออกมามามาโอ้โหยกขโยงมาหลายคนเลยครับอันนี้ก็อะไรอ่ะน้ำไม่ดีเหรออ้าวอ่างอ่างอาบน้ำคุณภาพต่ำนะครับ ห่อเหี่ยวเลย เวรกรรม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมีเสน่ห์คนนี้หุ้ยบอนนี่นี่นา เอ้าทำไมมันโวยวายใส่เราอะ ไม่สนแล้ว เราจะ ไปเดินป่าแล้ว ใครจะมาร่วมด้วยกับเราไหม เดี๋ยวนะครับผมอยากดูว่ามีอะไรอีกวะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นบ้านปกตินะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักเนาะเฮ้ยนี่บ้านเรา นี่ก็บ้านพักเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นป่านะครับ เราสามารถเข้าไปได้ไหม ซูมไปได้ไหม เราไม่เห็นอะไรแล้วนะครับข้างใน มา ตะเกียงใครเนี่ยเอาไปด้วยได้ไหม เรียบร้อยนะครับผมเดินเข้าไปแล้ว ทำไมไปคนเดียวอ่ะ มาลองดูอุ้ยอะไรอ่ะแท่นอาถรรพ์ครับรังในป่าเหมือนกับแท่นโบราณสักอย่างด้านบนเป็นสมบัติแวววับเห็นได้ชัดว่ามันเชื้อเชิญให้เธอเข้าไปควรให้เจนเข้าไปหยิบสมบัติมาหรือไม่ อืมต้องมีทักษะนะครับผมวัฒนธรรมชาวเชวาโดราเรียนนะครับ เพื่อจะให้ผลลัพธ์ได้ดี อืมจะเอาหรือว่าจะออก อันนี้แล้วกันมาติดกับดักสมบัติอ้าวไม่ว่าชักจูงให้เจนตัดสินใจจะเล่นเกมอย่างปลอดภัยและทิ้งสมบัติไว้ในฐานะที่เจนเป็นที่วาดฝันกับสิ่งที่ได้รับเธอจึงเดินเข้าไปในเส้นทางใกล้ๆรูปสลักนะครับเปิดปากรูปสลักออกมาแล้วมันก็พ่นไฟออกมาเรียบร้อยโอ้ย เวรกรรมโดนไฟไหม้ตัวเลย <laughs> ไม่มีผลลัพธ์อะไรที่มันดีกว่านี้เลยใช่ไหม ตรงนี้ก็ทุบได้นะครับน่าจะสำรวจได้อีก เหลือหนึ่งวันนะครับผมจะหมดเวลาพักร้อนแล้วมาตรงนี้ได้ไหมอะ เดินไปได้ปะ เดินไปได้เหรอ ผมอยากรู้ว่าแถวๆนี้มีอะไรอีกอะเดี๋ยวนะ มีอะไรให้เราขุดไหมแบบว่า สมบงสมบัติอะไรแบบนี้อะ กลายเป็นว่าเรามาคนเดียวเลยนะเพื่อนๆไม่มาด้วย ไปครับโอ้โหข้ามสะพานนี้ อารมณ์เหมือนแบบใน Tomb Raider เลยอะ Uncharted Tomb Raider ประมาณนั้นอะ อันนี้นะครับ ขุดค้นอุ้ยมีอะไรให้ขุดด้วยนะครับ ดูซิเผื่อเจอสมบัติ มาล่าสมบัติเจนนี่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ เจนได้รับทักษะโบราณคดีนะครับผมแบบใหม่โดยอนุญาตให้เข้าถึงการสำรวจและขุดค้นซากอารยธรรมโบราณในที่นี่ได้นะครับผม อืม เยี่ยมยอดเลย ถ่ายรูปนะครับ กลายจากฟรีแลนซ์กลายเป็นนักโบราณคดีไปซะแล้ว เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยแล้วกัน ขออัพ status ไหนวะสังคมอยู่ไหนวะ มาเพิ่มเรื่องราวลง story ในซิมตาแกรมหน่อย นี่ถ่าย มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นโบราณสถานนะครับ มีทางให้ขึ้นไปตรงนี้มาไม่ได้เนาะ ตรงนี้ไม่ได้ มีทางเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปนะ เพราะมันเหมือนมีตรงนี้อีกอะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นทางกลับเนาะ แต่เนี้ยมีทางอีก แต่ว่ามีดเราไม่มีหรอ เหลือแต่มือ มือมันใช้ได้ไหม ลองดูดิ เจ็บมือ อุ๊ย เวลานี้เหมาะที่ใช้ยาไล่ เอาดิ มียาไล่ปะล่ะ นี่เลย ผมมันมาติดตัวเรา มาเด้ ใช้มือ จะอีกนานไหมเนี่ย มีดเราหมดแล้วเหรอ หรือมีดใช้ไปแล้วตอนแรกไง อืม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น <laughs> สู้ต่อไปครับ เยี่ยมยอด เสร็จแล้วครับ เราจะเข้าไปดูนะครับ ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า เราอยากเข้าไปด้วยอะ เข้าไปด้วยไม่ได้หรอ เนี่ยถ้าเราพุ่งมามันก็เป็นอย่างเงี้ย นางเดินเข้าไปไหน อ้าว แท่นอาถรรพ์อีกแล้วนะครับ เอาไงดี มันทำให้เราหวาดกลัวนะครับผม เอาไงดีครับ ตรวจสอบไหม ตรวจสอบ อ่ะ เจนตรวจสอบรูปสลักบนเสานะครับ พยายามวางแผนที่ซับซ้อนมากเกินไปเพื่อจะนำมันออกมา แต่น่าเสียดายเธอไม่มาระมัดระวัง อ้าว เวรกรรมถูกลูกดอกยาพิษยิงใส่ เวรกรรม ลืมดูดวงก่อนมา โอ้โห ยาพิษเต็มตัวเลยอะเฮ้ย แต่มันยังมีความมั่นใจอยู่เหรอ <laughs> การไปถึงพื้นที่สูงที่สุดในป่าลึกนะครับ แสดงว่าชอบไปเลยเนี่ย ชอบผจญภัย มีความมั่นใจเฉยเลย แต่ตัวเนี่ยเป็นตุ่ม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 หมดแล้วนะ <laughs> เฮ้ย ชม ผมว่าเรากลับดีกว่า อุ้ย เพิ่งเห็นซาก โอ้โห เหมือนใน Uncharted เป๊ะเลย มีซากอย่างนี้นะครับ อารมณ์แบบว่า อ้าว เดี๋ยวนะ มันเป็นที่ใหม่นี่นะ เดี๋ยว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  อันนี้คืออะไรอ่ะ เปิดหีบสมบัติ อุ้ย เหมือนเราจะมาไกล เธอได้เห็นซิโมเรียนนะฮะ และอุปกรณ์เพื่อการเดินป่าในช่อง อุ้ย ไหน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  นี่ไงมีด เรามีมีดแล้วตอนนี้มีด แล้วคือชิ้นส่วนทั่วไปนะครับ นี่ แจกันที่เราได้มานะครับ แต่ตอนนี้เรามีมีดมาโคตรดี มีไฟด้วยนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่อีกที่หนึ่งแล้วครับ อันนี้คือกลับทางเดิมที่เรามา เดี๋ยวนะ มันไปได้อีกเปล่า โอเค ผมว่าเราต้องกลับทางเดิมแล้ว ผมลองสำรวจดูแล้วไม่มี กลับครับ กลับ กลับ นี่ฮะทางเดิม แล้วเราก็จะไปฝั่งนู้นครับเราเหลือฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้ไปนะครับนี่ฮะใช้มีดนะครับเรามีมีดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อืมอันนี้เป็นรูปเครื่องบินอ๋อที่เราเห็นเมื่อกี้ไง มาครับกำลังเดินทางมา โอ้โห ตัวบั๊กกันเลยทีเดียว มาครับมาวิเดินเล่นโทรศัพท์มาด้วย อันนี้ประตูอีกประตูหนึ่งนะครับประตูนี้ ไม่รู้ว่าเป็นประตูสุดท้ายหรือว่าเราเข้าไปจะไปเจอที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับต้องลองมาลุ้นกันนะครับ จะไปเจออะไรอีก ย่าย่า เย่เข้าไปแล้ว โคตรสวยตรงนี้เพราะโอ้โห คือเมื่อกี้ว่าที่เราขึ้นไปอ่ะหรือมันยังมีไปอีกวะสวยมากเอ้าเสือจากัวในป่าลึกครับเจนได้ยินเสียงคำรามและค่อยๆหันไปเห็นเสือจากัวเดินไปในป่านะฮะพร้อมบางอย่างที่เป็นประกายในปากของมันเสือยังไม่เห็นเจนนะฮะ เจนควรหยุดเคลื่อนไหวรอให้มันไปหรือว่าจะทำให้มันกลัว โอ้โหเราแม่งใจกล้าด้วยแต่เราก็รักชีวิตเรานะหยุดขยับหรือว่าโดดหนี หยุดเดินก่อนดีกว่ามาเผชิญหน้าแมวเจนยืนนิ่งในขณะที่เสือจากัวเดินเข้ามาใกล้หัวใจของเธอเต้นรัวในขณะที่หูเสือจากัวตั้งและมันหันมาที่เธออ๋อโชคดีที่เสียงดังจากไกลๆในป่านะครับดึงความสนใจให้เสือนะครับมันกระโดดออกไปเป็นเวลาครู่หนึ่งก่อนที่เจนจะสงบหลังสัตว์ร้ายหายไปได้โอ้โหเยี่ยมก็ดีดีไม่ได้เจออะไร แต่ก็กลัวอยู่นะครับแต่ก็น่าจะสนุกนะดูจากเจน เรียกเรียกเรียกชั่นเจนก็น่าจะสนุกโอ้โห ยังมีอีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะเนี่ยมีประตูประตูนี้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ แต่ตอนนี้เราไปไม่ได้แล้วปะ ผมว่าตรงนี้เราไปไม่ได้หรือมันเป็นทางออกวะแบบว่าเราเข้าประตูเนี้ยแล้วก็จะออก มาฝั่งนี้ เป็นไปได้นะครับ โหเอ้าตรงนี้ก็มีทางเข้าไปอีก อันนี้อ่ะอันนี้เดินทางมาไหนอันนี้ก็เป็นทางออกหรือเปล่า อันนี้ก็มีทางนะครับ โหเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ละอุ้ยมาตรงนี้ได้ปะ ชมวิวทิวทัศน์ โห เพื่อนๆดูวิวซะก่อน นี่คือวิวนะครับอารมณ์แบบเหมือนเป็นที่จอดยานที่จอดอะไรสักอย่าง สุดยอดมากครับตรงนี้